สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมีเรื่องเกี่ยวกับอายุมาถามพี่มดก่อนเลย ปีนี้อายุเท่าไหร่
คุณผู้ชมคะอย่างนี้เรียกว่าวอน <laughs> อยู่ดีๆมาถามเรื่องอายุได้ยังไงเขาบอกว่าคำถามอายุกับผู้หญิงนี่เป็นคำถามหยาบคายมากนะ
วอนอะไรวอนอะไร ไม่เห็นหยาบคายเลยหนูก็ตอบได้
ก็แกตอบได้สิแกเด็กกว่าฉันเกือบสิบปี
<laughs> นั่นไงนั่นไงพี่มดเขารู้กันหมดแล้วเห็นไหม
อายุสามสิบสองแล้วทำไม
อ่าเฮ้ยแต่พี่มดยังสวยอยู่เลยนะ
ก็จริงปปฏิเสธยากมันเห็นคาตาไงคือจะบอกไม่สวยก็ไม่ถูกก็เดี๋ยวจะหาว่าโกหก
อ่ะ เห็น อ๋อโอเคแล้วมีวิธีอะไรบ้างเนี่ยไม่สวยอ่ะ
เออ โอ้เยอะแยะน้องมิ้นจริงๆสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้ผ่องใส
อืม เอ๊ะเดี๋ยว
ถวายดอกไม้พระ
อ๋อออกกำลังกงออกกำลังกายนี่ไม่ต้องทำ
ไม่จริงๆแล้วก็แบบ
ถวายพระอย่างเดียวโอเค
การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ
อ่า เอออย่างนี้ถึงสวยจริงใช่ไหม
นะคะ
คือตรงกับที่พี่มดบอกเลยค่ะเรื่องที่วันนี้ที่มิ้นจะนำมาฝากเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำให้เราแบบว่าอ่อนกว่าวัยชะลอความแก่นั่นเองอืมซึ่งพี่มดพูดมาก็เกี่ยวนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่ะจริงเหรอเออ work เอาไหนลองลองเล่าซิว่าเราได้ทำครบหรือเปล่า
โอเคค่ะก็คือร่างกายของเราเนี่ยเมื่อแบบตอนเด็กๆอย่างมิ้นเนี่ยยังเหมือนยังตอนเด็กอย่างมิ้นยังใช้ร่างกายไม่เยอะมากไงพอแบบสูงอายุมากขึ้นก็เริ่มแบบเอาละร่างกายเราเริ่มแบบชรามากขึ้นอ่อนล้ามากขึ้น
ค่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราอะต้องประหยัดบ้างประหยัดดูแลทนุถนอมร่างกายเราบ้างไม่ใช่แบบว่าเฮลทุกวันไปทุกวัน
เออ ประหยัดตอนนี้ไม่ทันละตอนนี้ประหยัดตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ใช่ทานทานทานเจ้ทานนะอย่างแรกที่เราควรทำเพื่อแบบว่าดูแลร่างกายให้เสื่อมสภาพช้าลงนะคะอย่างแรกเลยคือดูแลน้ำหนักตัวให้เหมาะสมเฮ้ยอันนี้รู้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ เอออันอันนี้ทำได้นี่ทำได้
อุ๊ยนั่นไงนั่นไงทำได้
อ่าทำไมมันถึงมีเหตุผลว่าเป็นยังไง
คือถ้าสมมติว่าร่างกายเราเนี่ยได้รับอาหารมากเกินไปนะคะไขมันเนี่ยมันก็จะไปสะสมอยู่ตามร่างกาย
ก็คืออ้วนนั่นแหละ
ผู้หญิงเราเนี่ยเป็นเยอะไงต้องโค้งต้องขาต้องพุง
ค่ะ สะโพก
หน้าด้วยไงพี่มด
เขาบอกเนี่ยหนอกหนอกหนอกตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะ
นึกออกปะ
หนอกหนอกกระโหนกใช่ไหม
เอออีเนื้อที่มันแบบปริ้นออกมาข้างหลังอ่ะนึกออกปะ
หนอก เฮ้ย คือสมมุติว่าถ้าน้ำหนักตัวเรามากขึ้นเนี่ยมันก็จะแบบเป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้แบบเบาหวงเบาหวานอัมพฤกษ์อัมพาตโรคไตอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราควรรักษารูปร่างไม่ให้อ้วนด้วยการกิน
อืม
กินแบบพอดีสิ
ให้พอดีนะ เออ
ไม่ใช่กินอยู่นั่นแหละ
ไม่เดี๋ยวนะคำว่าพอดีมันยากนะ
ยังไงพี่มด
คือแบบกว่ามันจะพอดีของเราอ่ะ <laughs> คือมัน
เชื่อเชื่อพี่มด <laughs> เชื่อ
มันอาจจะเกินของคนอื่นไปแล้วไง
คือมันกินมาแล้วไงแบบมันหยุดไม่อยู่แล้วไงไม่ทันแล้วไงจริงๆแล้วนะคะเราควรรักษารูปร่างด้วยการกินแบบว่าอาหารที่มีกากใยสูงๆกากใยมากๆแบบว่าขับถ่ายง่ายแบบพวกข้าวกล้องข้าวขาวนี่เลิกกินได้แล้วนะพี่มด
เออ ไม่ไหวแล้วไง อ๋อเออค่ะอืม อ่า เอ้ยไม่เป็นไรหรอกกินไปผสมกัน
เลิกกินข้าวขาวนะคะ แล้วก็กินโปรตีนจากพวกปลา
ค่ะ
หรือว่าถั่วกินผักผลไม้ก็เหมือนที่เรารู้กันมานั่นแหละ
อืม
แต่ปฏิบัติก็ไม่ค่อยได้ไง
อ่า จริง
ต้องทำให้ได้นะคะ ก็คือพวกนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะทำให้ไม่อ้วนไม่แก่เร็วอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
อืม
ดีมากเลย
ค่ะ
อย่างที่สองที่ควรทำเพื่อชะลอความแก่ก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอควบคู่การพักผ่อนอย่างเพียงพอ
อืม อื
ทำอยู่แล้วใช่ไหม
มทำอยู่แล้ว
ทุกวันตอนเช้า
ออกกำลังกายได้แต่พักผ่อนเพียงพอไม่ค่อยได้เท่าไหร่
<laughs> งานหนักใช่ไหม
เปล่าเล่น
คือ อะไม่ยอมไม่ยอมหลับยอมนอน
<laughs> เล่นอยู่เออค่ะ
จริงๆแล้วนะคะ เราควรออกกำลังกายทุกวันวันละสามสิบนาทีอ่ะสมมติทุกวันหรือไม่ก็แบบคนเริ่มต้นใน
ทุกวันเลยเหรอ
สามถึงห้า วันก่อนก็ได้ทำให้เคยชินืไงเชื่อเลยว่าหลายคนในตอนแรกอะฝืน
อ มค่ะ เอ้ยมันมันต้องต่อสู้กับตัวเองเหมือนกันนะเออเฮ้ยต่อสู้มากอยากบอก
ไม่ฉันไม่ทำ เหมือนพี่มดใช่ไหมโอ้ต้องต่อสู้ใช่ไหมนอกจากนี้นอกจากออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารนะคะ
เออ
ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
วันอย่างน้อยวันละเจ็ดชั่วโมงถึงไหม
เอ้ยบางวันก็ถึงนะ
บางวันไม่ถึงไง
บางวันไม่ถึง บางวันเกินมากเลยสิบสองแล้วว่ายังไม่ตื่นเลย
เฮ้ยเกินไปแล้วไม่ได้นะ
คือไม่ไหวแล้วป้า นี่คือนอนหรือสลบ
มันต้องพอดีไง นอกจากนี้นะคะพอเราเราแบบออกกำลังกายแล้วก็นอนให้เพียงพอแล้วเนี่ยตื่นมาสมองจะโล่งทำงานได้ง่ายมากขึ้นพี่มดอืม
เออ เอ่อมันจะรู้สึกกระฉับกระเฉงใช่ไหมอ่ะนอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วการรับประทานอาหารให้เพียงพอแล้วก็การดูแลเรื่องรูปร่างแล้วค่ะคุณผู้ชมคะยังมีวิธีการดูแลตัวเองค่ะทำให้อ่อนกว่าวัยได้นะคะ
กระฉับกระเฉงมากขึ้น ค่ะ อืม
ง่ายๆ ง่ายมาก
ยังไงอะ
ดูแลสุขภาพจิตให้ผ่องใสเนี่ยยาก
เดี๋ยวนะ
<laughs> บอกว่ารู้จักผ่อนคลายคุณผู้ชมเอามาฟังว่ามันยากไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ โอเค
รู้จักผ่อนคลายทำได้ไหม
ผ่อนคลายพี่มด
ไม่เครียดทำได้ไหม
ได
ฉัน้ทำไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวนะคะเขาบอกว่ามีการศึกษาพบว่าหากเราเนี่ยนะคะทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยเขาเรียกว่าจิตใจสงบร่างกายเนี่ยนะคะจะหลั่งสารมีความสุขออกมาทำให้ระบบอวัยวะในร่างกายทั้งหมดเนี่ยทำงานเป็นปกติค่ะซึ่งตรงข้ามโดยสิ้นเชิงกับคนที่แบบฉุนเฉียวหงุดหงิดอารมณ์ร้ายอย่างเงี้ย
ทำไม ค่ะ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เออเขาบอกว่านางจะหน้าหน้าหน้านางจะเหี่ยวนะหน้านางจะมีริ้วรอยเพราะเวลาโกรธเนี่ยคนเราจะหน้าย่น
ไม่จริงค่ะคุณผู้ชมพี่มดไม่เป็นเลย
จริงเหรอ
พี่มด
พี่มดคืออะไรไม่โกรธหรือไม่เหี่ยว
พี่มดแบบฉุนเฉียวไม่เห็นหน้าเหี่ยวเลย
ฉุนเฉียวมากเขาบอกว่าคนที่แบบว่าฉุนเฉียวง่ายจะเป็นโรคกระเพาะด้วยนะ
เฮ้ย
เครียดลงกระเพาะน้องเคยได้ยินไหม
ไม่นะแต่
เออเขาบอกว่าเป็นเป็นไมเกรนก็เป็นวิธีการอ่าวิธีการผ่อนคลายความเครียดค่ะได้แก่การนั่งสมาธิฉันเครียดหนักกว่าเดิมเลยอะ
จริงเหรอ อ๋ออันเนี้ยเชื่อ เฮ้ย
คือฉันนั่งมาแล้วฉันแบบ
มัน
มันไม่ใช่ฉันน่ะ
ห้านาทีไม่ได้นะ
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะวิธีการผ่อนคลายความเครียดเนี่ยนะคะมันแล้วแต่จริตของคน
นั่นไงจริตไง
อ่า บางคนอาจจะชอบแบบนั่งสมาธิบางคนอาจจะชอบเดินเล่นฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่านหนังสือ
คือเลือกอะไรก็ได้ที่ทำให้จิตใจของเราผ่อนคลายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม ค่ะ
สี่ค่ะง่ายที่สุดวิธีการที่สี่ที่ง่ายที่สุดการหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไป
เฮ้ยยากเหอะพี่มด
หาได้จากไหนวะอากาศบริสุทธิ์ในกรุง่เทพเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าร่างกายของคนเรานะคะต้องการออกซิเจนค่ะที่มีอยู่ในอากาศประมาณ
ใช
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อใช้ในการเผาผลาญอาหารนะคะให้เป็นพลังงานการหายใจเข้าแต่ละครั้งของเราเนี่ยสามารถทำให้เราเจ็บป่วยได้ถ้าเราหายใจเอาฝุ่นควันและมลพิษเข้าไป
เดี๋ยวนะทุกวันนี้เนี่ยพี่มืด
อ ม
เจอทุกวันทั้งวัน
ไม่มันก็ต้องมีบ้างเช่นแบบว่าเราอาจจะต้องไปในบริเวณที่มีสวนหรือมีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ย
แต่เช้าไง มีเวลาไหมมีเวลาไหม
เอ้ยการคนที่บอกว่าไม่มีเวลานี่เป็นข้ออ้างค่ะคุณผู้ชมคะเออระวังนะถ้าเกิดเราไม่อยากจะแก่นะคะเพราะฉะนั้นก็
โอ้โห ได้ค่ะ
เลิกมีข้ออ้างได้แล้วค่ะการชะลอวัยไม่ให้แก่เร็วเนี่ยเหมือนกันที่เราบำรุงรักษารถนะน้อง
โอเคค่ะ อุ๊ย
เออเราก็ต้องมีการแบบเช็คระยะเช็คเครื่องเติมน้ำมันเครื่องเติมลมยางเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเราอยากจะให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะใช้งานได้นานเหมือนรถที่ใช้งานได้นานก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม จริงค่ะ